สวัสดีครับ สวัสดีครับผม พบกันอีกเช่นเคยครับช่องพรานผึ้งหลวงยานนาวานะครับผม วันนี้มาตีผึ้งนะฮะมาน้องวิทย์นะครับผม ป่าเก่านะครับผมแต่ว่าผึ้งรังใหม่นะฮะ มาดูผึ้งที่ตอนไว้รอบที่สามก็ไม่อยู่แล้วนะครับพอดีไปเจอผึ้งรังใหม่นะครับผม แต่ลักษณะน่าจะแก่แล้วครับผมเพราะว่าได้ยิน ชาวบ้านบอกว่าแถวนี้น่าจะเกาะมาประมาณเดือนเดือนกว่าๆนะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะครับผม มีคนขึ้นจะขึ้นไปเอานะแต่เอาไม่ได้นะครับผม เอาไม่ได้ก็ เอาหนังกระติกไปยิงเขาครับเขาก็ไล่ต่อย <laughs> ไม่รู้จะไปยิงเขาทำไมครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาทำครบกันครับ นี่ครับ ครบเราวันนี้ก็จะเป็นใบตาลนะครับผม ก็เอาเท่าที่หาได้นะครับ ก็ยังไม่เคยใช้ใบตาลนะ ก็ เดี๋ยววันนี้จะมีคนมาร่วมถ่ายทำด้วยนะครับผมถ่ายทำเป็นรายการช่อง เอ่อ เขาเป็นเพจใหญ่นะครับผม แต่ผมก็จำชื่อช่องเขาไม่ได้นะฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาทำครบกันครับ โอ้กรอบจังเลย เชือกนี้ก็ซื้อมาสิบบาทนะครับผม เผื่อเข้าป่าเข้าดงหาอะไรไม่ได้ครับก็ซื้อติดไว้นะครับผม เสร็จเรียบร้อยนะฮะ ก็เหลือแต่หุ้มใบสดนะครับผม ก็ เดี๋ยวผมจะรอทีมงานก่อนนะครับทีมงานกำลังเดินทางมาครับมาจากพระรามสามนะครับผมมาจากกรุงเทพนะฮะ ไม่รู้ได้ยินหรือเปล่า ทีมงานถ่ายทำนะครับอีกช่องนะฮะ มาจากพระรามสามมาจากกรุงเทพนะครับผมก็นี่ครับครบเสร็จแล้วประมาณนี้ครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปชมกันอีกช็อตนึงนะครับผมโอเคครับ ฮัลโหลสวัสดีคนครับผม เนี่ย ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเข้าไงก่อน
เข้าทางนี้ก็ได้ครับผม
ไหน
เนี่ยอ้อมมานี้ก็ได้
อันนี้ดีกว่า มันเป็น
<laughs> นี่นะผมเดี๋ยวผมเดินข้ามน้ำก่อนนะฮะ
เออ เอาไปแล้วหนึ่ง ไปแล้วหนึ่งไม่ได้ตัดต่อด้วยไลฟ์สด
โอเคครับผมขาอ่อนครับผม
ขาอ่อนค่ะ มาพันปุ๊บโอ้หัวชน
เนี่ย
โอ้
ต้องข้ามน้ำไปนะครับผม ตกเลยนะครับหนึ่ง
ตกไปแล้วครับหนึ่งนี่ถ้าตกน้ำก็จบกันนะคะประตูลื่นด้วยค่ะ
จะไปจับนะครับ
เป็นดูทางเหรอ ยังไงกัน แล้วก็หนึ่งสองฮึบ
สักครู่นะครับ
โห ไปค่ะ
เดี๋ยวสักครู่นะครับผม
คุณพระคุณพระ โอ้ย โอ้โห ไปเลยขึ้นไปก่อนเลย โอ้มือปล่อยแล้วด้วยเย้เย้แล้ว
นี่ฮะ มาเลยฮะ
อาจจะมีคำอุทานบางคำที่ ยังไงอ่ะพี่ปุ๊ก อันนี้มันไม่ค่อยเกาะเลยพี่ปุ๊กยึดอันนี้ได้ป่ะ
เดี๋ยวจับไว้ให้อ่ะ
โอเค อย่างนั้นได้ มันโคลงเคลงเดี๋ยวนะ อันนี้ทางเข้า
เนี่ย
อย่าหักเด้อ อย่าหักเด้อ
โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปทางนู้น
โอ้
ดีนะที่น้ำมันลง
คุณพระคุณช่วย
น้องวิทย์มาแล้ว
ไปค่ะ มากับพานปุ๊กนำทางนะคะ
ตอนนี้เราอยู่ป่ากทมนะครับผม น้องวิทย์นำครับ
อันนี้มาไม่ไกลอะค่ะนี่อยู่ในกรุงเทพอยู่กับป่าค่ะ อยู่มีนบุรีค่ะ แต่ เนี่ยเมื่อกี้เข้ามา
ทางเข้านะครับผม
มันจะง่ายรถ
อาจจะสั่นๆหน่อยนะครับผม ปลาเยอะนะครับมาหาปลาได้นะครับ
ที่ไหนที่ไหน
ถ่ายคลิป
ไม่ใช่เป็นไง
น้องวิทย์นำมาแล้วครับ รังนี้ใหญ่นะครับผม
เอาใครมาแล้วฝากไว้ฝากทางเนี่ยลำบากในรถ
ระวังหนามนะครับหนามเยอะนะฮะ
ได้ค่ะ อันนี้ทางก็คงจะทางก็ว่า
ไปครับผมเดี๋ยวเราไปชมกันอีกช็อตครับผม โอเคครับเข้าไปอีกลึกนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจกับช่องพรานผึ้งหลวงยานนาวานะครับผม โอเคครับ อ่ะ นี่นะครับผม
อ่ะ
ก็
เจอแล้วเหรอ
ยังครับ
อุ้ย
นี่ครับมากับทีมงานนะฮะ
ได้เกตอ๋อนี่ตัวอะไรอันนี้ผึ้งมะเนี่ย
แมงผู้ครับผม
เขาชื่ออะไรนะ
แมงผู้ฮะ
แมงผู้
ครับผมก็
ทำไมมันสีเหมือนผึ้งอ่ะ
เขาเขาเขาต่อยเจ็บเหมือนกันนะแต่เขาไม่เคยต่อยใคร
อุ้ย
ครับโอเคครับเดี๋ยวเราเราไปดูเส้นทางกันนะครับครับผม แล้วก็
ลำบากลำบนชีวิต
กว่าจะได้ผึ้งแต่ละรังนะครับผม
พี่ทูน สวัสดีจ้าโอ้ยมาซ้อมก่อนซ้อมในกรุงเทพก่อน เดี๋ยววันเสาร์เราจะไปปากช่องนะหาพี่ทูน
พี่พี่ไพฑูรย์เหรอ
ใช่
นี่ครับผม
คุณพ่ออยู่ปากช่อง เอ้ย
มาแล้วครับมาแล้วครับ
ซ้อมอันนี้ซ้อมบอกบอก ถ้าไปกับพี่หนูรอคอย
ก็ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจกับช่องพรานผึ้งหลวงยานนาวานะครับผม
คอยตลอดทาง
และการมาหาผึ้งแต่ละรังก็เหนื่อยนะครับผม
ค่ะ
วันนี้ก็รังนี้รังที่สามแล้วนะครับ
โอ้ย เออพามาตี
พี่ทูลสวัสดีครับ
นี่ อยู่กับพี่ปุ๊กค่ะ
นี่นะครับผม
พี่เองค่ะพี่อาทิตย์นี้เดี๋ยวจะลุยเดี๋ยววันศุกร์เสาร์อาทิตย์จะไปปากช่องต่อนะคะ วันนี้อยู่มีนบุรีกรุงเทพค่ะ จะได้รังใกล้ๆแถวๆนี้
ตอนนี้เราก็ใกล้ถึงรังผึ้งแล้วนะครับผม
ใกล้ถึงแล้วเพราะว่าหนึ่งชั่วโมงก็บ้าน ไม่ไกล
โอเคนะครับ ชมกันไปครับยาวๆ
บรรยากาศก็จะแบบนี้นะคะทุกคน สวัสดีด้วยนะคะ เสียงหายหรอพี่ เสียงหายของเธอยัง
นี่นะครับผม พูดไม่ออกครับเหนื่อยอะตีหลายรังครับสองสามรังนะ เนี่ยถึงรังผึ้งนะครับผม นู่นนะ โอเคครับผม ชมมาดีช็อตครับ
เสียง
สวัสดีคนครับผม นี่ฮะถึงรังผึ้งนะฮะ
เสียงไม่มีเลยเหรอ ได้ยินไหมได้ยินไหม
ใหญ่นะฮะ
ได้ยินไหมคะ
ค่อนข้างแก่นะฮะ
ถ้าไม่ได้ยินจะเข้าใหม่
ถากหนามให้ผมหน่อยเลยดิ
ถากหนามเลยนะลูกพี่ขึ้นทอยไปก็เหยียบข้างบนก็ได้แล้วนะมันต้องไปลุยหนามมันอ่ะ
ทำไมเสียงฉันถึงหาย
มันเถาหนามอะ
เกิดอะไรขึ้น
พี่ไปถากหนามก็ตีไม่ดีตีไม่ตีจะดีกว่าเหรอ <laughs> เนี่ยหนามดีกว่ารังผึ้งเนาะ
เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่
โอเคครับผมเดี๋ยวเราไป หาที่ทำอุปกรณ์ครับโอเคครับ สวัสดีวันต้นครับผม รังแก่นะครับผม
เดี๋ยวมาใหม่
อย่างที่บอกเขาแก่นะแต่หัวน้ำสวยนะ
ถ่ายก่อนนะจ๊ะ
นี่ครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวน้องวิทย์ขึ้นมาตีนะครับผมผมตีทอยให้นะโอเคครับผม สวัสดีครับผมตีทอยลงมาแล้วนะฮะ ครบไม่ค่อยดีนะฮะไม่ค่อยติดนะฮะเพิ่งดูนะฮะ
ฟันน้องหายหมดแล้วอ่ะ เป็นห่วงกองเพลิงตัวเองมาก
มีทูบไม่เป็นไรครับ ไปดูกันครับผม
ลุกขึ้นแล้วค่ะ ลุยค่ะลุย
วิทย์ตอนถ้าเกิดไม่ลามคอนก็ตอนไปเด้อ
มีสี่คนค่ะ
ผมเป็นพนักงานตีทอยครับ
โอเคอาโถ อ่ะ อันนั้นอ่ะที่ไปขึ้นแล้วนะ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วเตรียมตีเด้อ
นี่ครับผึ้ง อาจจะขึ้นไปถ่ายไม่ได้นะครับผม น้องวิทย์ขึ้นไปแล้วฮะ โอเคครับผม สวัสดีคนครับผม ยังอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจกับช่องพรานผึ้งหลวงยานนาวานะน้องวิทย์ขึ้นไปตีนะดูนะ เพราะว่ารังนี้มันเคยมีคนเอาหนังกระติกมายิงนะฮะ เขาขึ้นตีผึ้งไม่ได้ครับ ตีผึ้งไม่ได้เสร็จก็อยากอยากไปกวนผึ้งครับเอาหนังกระติกยิงแล้วก็วิ่งหนีฮะ พอ พอวิ่งหนีเสร็จก็โดนผึ้งไล่ต่อยฮะ ว่าเป็นไข้สองวันเนี่ยได้ข่าวเนี่ย ไปทำเขาฮะ
โอ้ยแต่คือ
ผึ้ง ผึ้งลงนะครับขึ้นไปคล่อมเลย
มาแล้วหนูไปไหนก่อนพี่ปุ๊ก
ไปทางนู้นครับผมไปแถวกองไฟฮะ
เดี๋ยวก่อนกองไฟก็ดับไปแล้วด้วยตอนนี้
โอเคครับผมชมมันอีกช็อตครับ
กองแก๊ส
สวัสดีคนครับผม
อ่า
นี่ก็
แล้วนี่เป็นเดือนห้าด้วยนะบอกก่อน
ตอนช่วง ตัดเมื่อกี้ผึ้งดุลงเยอะนะครับไม่ได้ถ่ายนะครับผมหัวน้ำใหญ่นะอันนี้คือน้ำหยอดรังนะ
อืม นี่รังต้องเอาลงนะคะ
นี่หัวน้ำนะครับผมหัวน้ำใหญ่นะครับ
แล้วก็เราจะเหลือรังไว้ข้างบนตรงนั้นหน่อยนึง
ส่วนมาดูช็อตเด็ดกันนะครับผม
ชอบอะขอแล้วกันอร่อย
ช็อตเด็ดฮะ
อร่อยแล้วก็ร้านติดกันนะจ๊ะ
คนเอาหนังกระติกไปยิงนะครับผม
ชีวิต
ก็ต้องตัดออกมาหมดครับ
ชีวิตเนี่ยทำให้ยากนะคะทุกคน
น้ำเข้าลามคอนมานะฮะ
ใส่มือนะแล้วก็
ไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจกับช่องพรานผึ้งหลวงยานนาวานะครับผม
อืม อร่อยไม่ติดเปรี้ยวเลยรังเนี้ย
พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ
พี่อร่อยมาก ไม่ติดไม่ติดเปรี้ยวนะรังเนี้ยอร่อย
รัง กทม
ถ้าไม่เกรงใจจะเลียใบไม้ไปแล้วจ้ะ อร่อยอ่ะ